สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งเหมือนเดิมที่นี่แบบนี้เหมือนเคยนะครับกับรายการสรุปข่าวเด็ดลิเวอร์พูลประจำวันของเรา เรามาเริ่มต้นข่าวแรกด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นกระแสข่าวพัวพันกับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่องและน่าจะมากที่สุดเป็นลำดับต้นๆคนหนึ่งประจำช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เลยก็ว่าได้ เขาคนนั้นก็คือในรายของทางโรดริโก้ซุปเปอร์สตาร์ดังจากทางสโมสรราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นเองหลังจากเจ้าตัวมีปัญหากับทางต้นสังกัดของเขาและมีการออกมาประกาศค่อนข้างจะชัดเจนเลยว่าเขาอยากที่จะย้ายออกจากถิ่นซานเตียโกเบนาบิวไปเพื่อไปหาความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพของตัวเองหลังจากรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับการให้ความสำคัญมากเพียงพอและตกอันดับตัวเลือกภายในทีมของทางชาบี้อลองโซเป็นรองตัวเลือกรายอื่นๆไม่ว่าจะเป็นทางวินิซิอุสจูเนียร์จูดเบลลิงแฮมและรวมถึงทางคริยงเอ็มบาเป้ นั่นจึงทำให้ชื่อของเขาถูกเชื่อมโยงมาสู่สโมสรของเราหลายต่อหลายโอกาสแม้ว่าทางเจมส์เพียสเดี่ยวเขาวงในมือหนึ่งประจำทีมของเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic จะมีการออกมาปฏิเสธไปแล้วว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้นมันหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ลิเวอร์พูลไม่ได้ให้ความสนใจในตัวเขาและไม่เคยมีแม้กระทั่งการพูดคุยในการคว้าตัวเขาเลยด้วยซ้ำไป ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางอาร์สสื่อชื่อดังจากแดนกระทิงดุก็มีการตอกย้ำข้อเท็จจริงในประเด็นนี้หลังจากพวกเขาก็ออกมาชี้ชัดเลยว่าคนที่ทางลิเวอร์พูลอยากจะได้ตัวนั้นมันคือทางอเล็กซานเดอร์อิซักต่างหากหาใช่ตัวของทางโรดริโก้ที่ซึ่งพวกเขาไม่ได้ให้ความสนใจเลยและในตอนนี้มันกลับกลายมาเป็นอีกหนึ่งสโมสรชื่อดังของศึกพรีเมียร์ลีกที่เปิดฉากไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้นั่นก็คือทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ซึ่งทางซนฮึงมินสตาร์ดังระดับตำนานของพวกเขาเพิ่งจะประกาศอำลาสโมสรไปทำให้ทางดานิเอลเลวีประธานสโมสรอยากจะได้ตัวของทางโรดริโก้ไปทดแทนในตำแหน่งดังกล่าวข้างต้นนั่นเอง การจากไปของทางซนฮึงมินวัย สามสิบสาม ปีในฐานะกัปตันทีมและเป็นสัญลักษณ์ของทางสโมสรฟุตบอลท็อตแนมฮอสเปอร์ได้สร้างช่องว่างในตำแหน่งปีกซ้ายในแนวรุกของพวกเขาอาร์สระบุ นี่เป็นตำแหน่งที่ทางท็อตแนมและรวมไปถึงดานิเอลเลวีประธานสโมสรของพวกเขาต้องการจะให้เป็นตำแหน่งสำหรับทางโรดริโก้เกเยส ที่กรุงลอนดอนพวกเขายังคงมีความลังเลว่าดีลนี้จะสามารถเกิดขึ้นได้หรือไม่ตอนแรกมันเป็นเพราะว่าพวกเขาเห็นเงาของทางลิเวอร์พูลยังคงบดบังอยู่แต่สุดท้ายมันก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าทางลิเวอร์พูลไม่ได้ให้ความสนใจในดีลของโรดริโก้หลังจากพวกเขากระโดดเข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะเพื่อไล่ล่าตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าของทางนิวคาสเซิลที่มองว่าตรงตามคุณสมบัติที่แอนฟิลด์ต้องการทุกประการ เลือกพูดอีกนัยยะหนึ่งก็คือมันคือสิ่งที่ทางดาร์วินนูนเยสไม่เคยพิสูจน์ตัวเองได้เลยแต่สำหรับทางอิซัคนั้นมันตรงกับความต้องการของพวกเขาและโรดริโก้ไม่ได้อยู่ในจุดนั้น เมื่อเปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเราที่ในตอนนี้มีแววน่าจะไปลงเอยกับสโมสรอื่นมากกว่ากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาดูเรื่องราวภายในทีมของเราเองกันบ้างครับ เมื่อหนึ่งในคนที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดก็คงจะหนีไม่พ้นในรายของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเรานั่นเองหลังจากเขาเพิ่งย้ายจากทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเข้ามาคุมทัพในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปีที่แล้วและเจ้าตัวก็สามารถที่จะนำทีมประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เขาเข้ามาทำทีมแถมมันยังเป็นการสร้างสถิติพาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้เป็นสมัยที่ ยี่สิบ ในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรในคราวเดียวกันด้วย นอกจากนี้เขายังช่วยให้ทีมของเรากรุยทางผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศของศึกคาราบาวครับแต่สุดท้ายก็ปราชัยให้กับทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในเกมรอบชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์ไปอย่างน่าเสียดาย แม้กระนั้นจากความสำเร็จดังกล่าวข้างต้นของทางสล็อตก็ทำให้มันมีการเพิ่มใบหน้าของเขาเอาไว้ไปอยู่เคียงข้างกับบรรดาอดีตผู้จัดการทีมระดับตำนานของสโมสรเราอยู่บนป้ายแบนเนอร์ที่เรียกได้ว่าเป็น iconic สำหรับทีมของเราเลยก็ว่าได้ซึ่งป้ายแบนเนอร์นี้เราจะเห็นในสนามแอนฟิลด์แทบจะทุกๆครั้งที่เรามีการลงสนามลงเล่นต่อหน้าบรรดาเดอะค็อปในเกมเหย้า นอกจากสล็อตที่ได้รับเกียรติในครั้งนี้แล้วมันก็มีบรรดาอดีตผู้จัดการทีมชื่อดังของเราไม่ว่าจะเป็นในรายของทางบิลแชงลี่ บ๊อบเพสลีย์ โจฟาแกน เคนนี่ดาวกริช ราฟาเอลเบนิเตส และเยอร์เกนคล็อปตามลำดับ สำหรับป้ายแบนเนอร์ดังกล่าวข้างต้นนั้นเป็นของ The Irish Kop กลุ่มแฟนบอลตัวยงของเราจากประเทศไอร์แลนด์นั่นเองที่ซึ่งพวกเขาก็มีการโพสต์ขึ้นสื่อสังคมออนไลน์ด้วยแคปชั่นประกอบภาพดังกล่าวเอาไว้ว่า อัปเดตป้ายแบนเนอร์ใหม่แล้วเป็นที่เรียบร้อยพร้อมลุยสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ แฮชแท็ก สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูล เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะแม่จะขอพาเพื่อนๆวกกลับมาแสดงความดีใจกับหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นแข้งคนสำคัญสำหรับแผงมิดฟิลด์ของเราเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางโดมินิกโซบอสไลกัปตันทีมชาติฮังการีของเรานั่นเองหลังจากเขามีการประกาศข่าวดีออกมาเป็นที่เรียบร้อยว่าในตอนนี้ลูกของเขาได้ลืมตาขึ้นมาดูโลกนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากก่อนหน้านี้หากเพื่อนๆจำกันได้ย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤษภาคมตัวของทางโซบอสไลก็เคยมีการออกมาเปิดเผยต่อสาธารณะณช่วงเวลานั้นว่าแฟนสาวแสนสวยของเขากำลังตั้งครรภ์อยู่ นั่นทำให้ในเกมที่ทีมของเราเผชิญหน้ากับทางนกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและตัวของทางโซบอสไลน์สามารถที่จะทำประตูได้เขาก็มีการฉลองประตูด้วยท่าดีใจที่ค่อนข้างจะเหมาะสมกับสถานการณ์ด้วยการดูดนิ้วหัวแม่มือและเอาบอลสอดเอาไว้ใต้เสื้อซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงทารกที่อยู่ในครรภ์ของภรรยาของเขานั่นเอง แม้ว่าในเกมนั้นสุดท้ายแล้วทีมของเราจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แต่มันก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะสโมสรได้การันตีการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว ล่าสุดในตอนนี้เราก็ได้เห็นตัวของทางโซบอสไลน์มีการโพสต์ภาพแสนอบอุ่นลงในหน้าอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาเป็นภาพเด็กน้อยและก็มีมือของเขาที่วางเอาไว้ทับอยู่บนตัวเด็กนั่นเองเช่นเดียวกันกับการที่ทารกก็เอามือมาจับนิ้วของคุณพ่อของเขาเอาไว้ทั้งสองข้างพร้อมกับมีการเขียนแคปชั่นประกอบภาพดังกล่าวเอาไว้ว่า การเกิดขึ้นมาของนายมันมีความหมายถึงโลกใบนี้ของผมโซบอสไลน์โพสต์เอาไว้ในหน้าอินสตาแกรมส่วนตัวของเขา ขอขอบคุณนะที่รักที่ได้นำเธอเข้ามาสู่ชีวิตของเราก่อนที่เขาจะมีการปิดท้ายด้วยการใส่อีโมจิเป็นรูปหัวใจสีแดงประกอบข้อความดังกล่าวข้างต้นเอาไว้ด้วย ดังนั้นเราในฐานะแฟนบอลและเดอะค็อปทุกคนก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับตัวของทางโซบอสไลน์ในฐานะคุณพ่อคนใหม่และหวังว่าเขาจะเดินหน้าทำผลงานที่ยอดเยี่ยมให้กับทีมของเราเช่นนี้ได้ต่อไปด้วย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะมันจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งประเด็นใหญ่ที่เรียกได้ว่ากลายมาเป็นเรื่องร้อนของทีมเราเกี่ยวกับเรื่องการขายนักเตะออกจากสโมสรกันไปบ้าง หลังจากก่อนหน้านี้หนึ่งในคนที่ก็แทบจะเรียกได้ว่ามีการออกมายืนยันมาโดยตลอดว่าเขาน่าจะมีการเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปในตลาดรอบนี้ก็คือในรายของทางดาร์วิน นูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยนั่นเอง และเมื่อวันก่อนสโมสรของเราก็มีการรายงานข่าวล่วงหน้าให้รับทราบไปแล้วว่าลิเวอร์พูลมีการให้ไฟเขียวกับทางอัลฮีลาลสโมสรชื่อดังจากประเทศซาอุดิอาระเบียให้สามารถจะเข้ามาพูดคุยกับตัวของทางนูนเยสได้เพื่อเป็นการเตรียมการสำหรับการย้ายทีมของเขาแล้ว ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าเรื่องนี้ก็จะกลายมาเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเป็นจริงตามนั้นและผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหากแต่เป็นทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งเจ้าของฉายาเทพเดวิดที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษนั่นเอง ไล่เลียงมาตั้งแต่การที่เขามีการโพสต์ออกมาผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ อัลฮีลาลมีการวางตัวดาร์วิน นูนเยสเอาไว้เป็นเป้าหมายลำดับแรกที่พวกเขาให้ความสำคัญสูงสุดและก็มีการขยับความพยายามในการจะเซ็นสัญญากับศูนย์หน้าจากทางลิเวอร์พูลออนสตีนระบุ ในตอนนี้มันยังไม่มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาแต่มีการแจ้งความสนใจเข้ามาให้ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลรับทราบแล้วบวกกับการที่ทางอัลฮีลาลเองก็มีการวางแผนผลักดันเร่งการเซ็นสัญญากับดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีเป็นการภายใน ส่วนดาวเตะทีมชาติอุรุกวัยเองนั้นก็เปิดรับสำหรับความเป็นไปได้ ทั้งนี้นอกจากโพสต์ดังกล่าวของทางออนสตีนแล้วเขายังมีการไปขยายความต่อในข่าวที่เขาได้เขียนเอาไว้กับทาง The Athletic ใจความดังต่อไปนี้ อัลฮิลาลได้วางตัวดาร์วินนูนเยสเอาไว้เป็นเป้าหมายลำดับแรกในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกของพวกเขาและในตอนนี้ก็ได้เดินหน้าดีลนี้อย่างเต็มกำลังออนสตีนระบุ พวกเขาพยายามอย่างหนักในการเซ็นสัญญากับทางวิกเตอร์โอซิมเฮนอเล็กซานเดอร์อิซัคและเบนจามินเซสโกที่ต่างก็เป็นเป้าหมายที่ได้รับการพิจารณาอยู่ด้วย แต่หลังจากที่ทางโอซิมเฮนย้ายไปอยู่กับทางการาตาซารายขณะที่ทางอเล็กซานเดอร์อิซัคและเบนจามินเซสโกก็ไม่น่าจะเป็นเป้าหมายที่พวกเขาจะสามารถคว้าตัวมาได้จึงทำให้โฟกัสหลักของอัลฮิลาลณเวลานี้กลับมาอยู่ที่ตัวของทางดาร์วินนูนเยส พวกเขามีการหารือเป็นการภายในถึงแผนการในการเร่งดีลนี้ในการเซ็นสัญญากับตัวดาวยิงทีมชาติอุรุกวัย แม้ว่าทางลิเวอร์พูลจะยังไม่ได้รับข้อเสนอเข้ามาแต่ได้รับแจ้งถึงความสนใจดังกล่าวข้างต้นแล้วแล้วในตอนนี้วงล้อสำหรับการย้ายไปอยู่กับทางอัลฮิลาลก็กำลังหมุนไป ในๆก็มีการเปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับโอกาสการย้ายทีมของทางดาร์วินนูนเยสออกจากสโมสรของเราไปในอนาคตอันใกล้แล้วอีกหนึ่งคนที่เพื่อนๆก็น่าจะรู้ดีว่าเขาออกมาอัปเดตสถานการณ์เรื่องนี้มาโดยตลอดก็คือตัวของทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะนั่นเอง นั่นจึงทำให้เราได้เห็นตัวของทางโรมาโนมีการออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันกับทางเดวิดออนสตินดังกล่าวข้างต้นแล้วด้วยเหมือนกัน ข่าวเพิ่มมากขึ้นสำหรับดาร์วินนูนเยสและเรื่องราวของทางอัลฮิลาลที่มีการเปิดเผยออกไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้ในสัปดาห์นี้โรมาโนโพสต์เอาไว้ในหน้า X ส่วนตัวของเขา เข้าใจว่าซิโมเน่อินซากิผู้จัดการทีมของทางอัลฮิลาลต้องการที่จะได้ตัวของทางนูนเยสเป็นเป้าหมายลำดับแรก ลิเวอร์พูลเองก็ได้ให้ไฟเขียวกับทางนูนเยสเข้าพูดคุยกับทางอัลฮิลาลได้แล้วก็มีการติดต่อกันโดยตรงกับทางซิโมเน่อินซากิอีกด้วยแต่ในตอนนี้ยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามา นอกจากคำยืนยันของทางโรมาโน่ที่มีการโพสต์เอาไว้ผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาแล้วเจ้าตัวก็ยังมีการออกมาอธิบายเพิ่มเติมในประเด็นนี้เอาไว้อย่างน่าสนใจก่อนที่ทางแอนฟิลด์เซกเตอร์สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะจะมีการหยิบฉวยมารายงานต่อ ลิเวอร์พูลกำลังรอคอยข้อเสนอจากทางอัลฮิลาลสำหรับตัวของทางดาร์วินนูนเยสอยู่โรมาโน่กล่าว แต่ผมไม่คิดว่าเรื่องของข้อตกลงระหว่างสโมสรจะเป็นปัญหาใดๆนะ ในตอนนี้จุดสำคัญก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะสามารถบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องสัญญาของทางนูนเยสได้หรือไม่การเจรจายังคงดำเนินต่อไป จากคำยืนยันของทางโรมาโน่ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยว่าในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลเปิดกว้างอย่างเต็มที่สำหรับการขายของนูนเยส แต่สิ่งที่เราต้องมาติดตามดูกันต่อไปก็คือท้ายที่สุดแล้วเขาจะได้รับเงินค่าเหนื่อยที่เท่าไหร่ และค่าตัวที่ทีมลิเวอร์พูลของเราจะได้รับกลับมาจะไปจบอยู่ที่ตัวเลขเท่าไหนกันแน่ หลังจากสโมสรของเราก็มีการตั้งตุ๊กตาค่าตัวในเบื้องต้นคร่าวๆเอาไว้ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวของทางดาร์วินนูนเยสให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย หลังจากที่มันยืนยันแน่ชัดแล้วว่าทีมของเราให้ไฟเขียวสำหรับการย้ายทีมของเขา แล้วสำหรับตัวของทางนักเตะเองล่ะ เขาจะมีมุมมองในประเด็นนี้อย่างไรกันบ้าง ซึ่งในเรื่องนี้ทางแกรมไบลี่กูรูด้านการซื้อขายคนดังก็มีการออกมาคอนเฟิร์มแบบตรงประเด็นเลยว่า ตัวของทางนูนเยสเองก็ให้การตอบรับในเบื้องต้นสำหรับหลักการที่จะย้ายไปลงเล่นที่ตะวันออกกลางแล้วด้วยเหมือนกันทำให้ทุกฝ่ายก็เชื่อว่าตอนนี้โอกาสที่ดีลนี้จะเกิดขึ้นมันเป็นไปได้สูงมาก ลิเวอร์พูลมีการทุ่มเงินเสริมทัพไปค่อนข้างจะเยอะเลยนะไบลี่กล่าว แล้วส่วนหนึ่งที่พวกเขาจำเป็นจะต้องดำเนินการต่อไปในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คือการขายนักเตะออกไป ซึ่งถือได้ว่าจะเป็นแผนการดำเนินการเพื่อรองรับนักเตะใหม่ที่จะย้ายเข้ามา ลุยส์ ดิอาซได้ย้ายทีมออกไปเสร็จสิ้นแล้ว แต่ในตอนนี้ตัวของทางดาร์วินนูนเยสจะเป็นรายต่อไป เขาถูกมองว่าจะเป็นการขายนักเตะครั้งสำคัญมาโดยตลอด ลิเวอร์พูลให้ความเคารพในตัวของนูนเยสเป็นอย่างมากเลยนะ พวกเขามองว่านี่คือนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ระดับท็อป แต่มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาอาจจะไม่ work สำหรับทีมของพวกเขา และตัวของทางนักเตะเองก็ยอมรับในเรื่องนั้นด้วย เขาได้เห็นนักเตะอย่างทางฟลอเรียนเวียตและฮูโกเอเกติเก้มีการย้ายเข้ามา แถมสโมสรยังมีการไล่ล่าตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซักอีกด้วย นั่นทำให้ตัวของทางนูนเยสรู้ดีว่าอนาคตของเขาที่นี่มันลิบหลี่ลงไปเต็มที ดังนั้นเขาจึงมองว่าการย้ายทีมออกไปน่าจะเป็นหนทางที่ดีกว่า และเจ้าตัวก็ยังรู้สึกว่าโอกาสที่เขาจะได้ย้ายไปอยู่กับสโมสรอื่นในทวีปยุโรปนั้นมันน่าจะเกิดขึ้นได้ยาก นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมเขาถึงมีการตกลงในเบื้องต้นสำหรับการที่จะย้ายไปลงเล่นที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย เมื่อฟังเรื่องราวของนักเตะที่กำลังจะย้ายออกจากทีมของเราไปในส่วนของแนวรุกกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูในส่วนของคนที่จะย้ายสวนทางเข้ามาทดแทนในตำแหน่งดังกล่าวข้างต้นกันบ้าง เพราะคนที่มีกระแสข่าวมากที่สุดกับทีมของเราณเวลานี้ก็คงจะหนีไม่พ้นในรายของทางอเล็กซานเดอร์อิซักจากทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหลังจากก่อนหน้านี้เจ้าตัวมีการแยกไปฝึกซ้อมกับอดีตต้นสังกัดเก่าของเขา อย่างทางเรอัลโซเซียดัดอยู่ในประเทศสเปน และแม้ว่าเขากำลังจะเดินทางกลับมาที่ประเทศอังกฤษในสัปดาห์นี้ แต่ทางเอ็ดดี้ฮาวกุนซือใหญ่ของทางนิวคาสเซิลก็มีการประกาศชัดเลยว่าจากพฤติกรรมของนักเตะตลอดช่วงเวลาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งการปฏิเสธการฝึกซ้อมร่วมกับทีม การปฏิเสธกลับมารายงานตัว การปฏิเสธที่จะร่วมเดินทางไปทัวร์ที่ทวีปเอเชียกับสโมสร จึงอย่าหวังจะได้กลับมาฝึกซ้อมร่วมกับทีมแบบง่ายๆเมื่อนักข่าวมีการสอบถามว่าแล้วเราจะได้เห็นตัวของทางอิซัคกลับมาฝึกซ้อมในช่วงที่เหลือของช่วงปรีซีซั่นนี้หรือไม่ฮาวก็ตอบว่า ผมก็หวังเอาไว้แบบนั้นนะ แต่จนถึงตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าอิซัคจะทำตามไหมฮาวกล่าว เราอยู่ที่นี่เพื่อฝึกซ้อมเตรียมลงแข่ง และก็ยังมีความแตกต่างกันในเรื่องของเวลา ดังนั้นผู้คนที่สโมสรกำลังรับมือกับสถานการณ์อยู่ คุณจำเป็นจะต้องทำตัวให้ถูกต้อง คุณถึงจะได้รับสิทธิ์ในการร่วมฝึกซ้อมกับทีมของเรา เราต้องทำให้แน่ใจว่ามันจะเป็นเช่นนั้น เราคือนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ทุกคนต่างก็ต้องมีความรับผิดชอบในส่วนใดส่วนหนึ่งของทีม พวกเขาจำเป็นจะต้องทำตัวให้ถูกต้องด้วย นั่นเป็นอีกเรื่องที่เราจะต้องพิจารณานะ ไม่มีผู้เล่นคนไหนที่สามารถจะคาดหวังว่าหากพวกเขาทำตัวแย่ๆแล้วจะสามารถกลับมาสู่ทีมได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับอีกหนึ่งประเด็นที่ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เพราะโอกาสว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้ตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซัคหรือไม่นั้น มันจะขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะสามารถหาตัวตายตัวแทนของทางนักเตะเข้ามาได้หรือเปล่า ซึ่งณปัจจุบันก็มีนักเตะหลายคนที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทางนิวคาสเซิลอยู่ ไม่ว่าจะเป็นทางเบนจามินเซสโกของทางอาร์เบ ไลป์ซิก โอลลี่วัตกินส์จากทางแอสตันวิลล่า หรือแม้กระทั่งทางโยอันเน่วิซ่าจากทางเบรนท์ฟอร์ด แต่ในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ามันจะมีอีกหนึ่งเป้าหมายโผล่ขึ้นมาแล้ว ได้แก่ในรายของทางซามูอาเกโฮวาศูนย์หน้าตัวเก่งจากทางสโมสร เอฟ ซี ปอร์โตในลีกของประเทศโปรตุเกสนั่นเอง เมื่ออดีตดาวยิงของทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดรายนี้ถูกทางปอร์โตตั้งสนนราคาเอาไว้ที่ตัวเลข แปดสิบ ล้านยูโร และหากทางนิวคาสเซิลประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญาคว้าตัวเขา ก็จะเป็นการเปิดทางให้กับการย้ายทีมของทางอิซัคได้อยู่ดี ไม่จำเป็นว่ามันจะต้องเป็นทางเบนจามินเซสโกเพียงเท่านั้น ผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ก็คือทางเอดูอาร์โดเบอร์กอส นักข่าวคนดังจากประเทศสเปน นิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจเกี่ยวกับสถานการณ์ของตัวซามูอาเกโฮวานะ เบอร์กอส ระบุ พวกเขากำลังติดตามดูสถานการณ์ของเขามาอย่างใกล้ชิด และอันที่จริงแล้วก็มีการส่งทีมแมวมองไปเกาะติดฟอร์มการเล่นของเขามาตั้งแต่เมื่อช่วงต้นปีนี้แล้วด้วยซ้ำไป ดังนั้นเขาจึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่กำลังถูกพิจารณาเกี่ยวกับการเสริมทัพในตำแหน่งแนวรุกของพวกเขา แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาก็ตามที ทางฝั่งของปอร์โตเองก็ต้องการที่จะเก็บตัวเขาเอาไว้อีกหนึ่งปี แต่ก็มีการตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้ที่ตัวเลข แปดสิบ ล้านยูโร ซึ่งค่าตัวดังกล่าวข้างต้นนั้นไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับทีมอย่างทางนิวคาสเซิล แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ